สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามา test รถ โดมิเนเตอร์ กัน 10 ล้อ ถุงลม แบบยกล้อ เดี๋ยวดูกันว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้าง ไป บางคนอาจจะงงๆนะว่าทำไมพวงมาลัยเป็นอย่างนี้ รถเพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ตั้งพวงมาลัยนะ เราอาจจะไม่ได้ขับเร็วมาก เปิดไฟฉุกเฉินไว้ เผื่อไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ อันนี้โดยรวมนะ ถือว่าโอเคมากๆ เป็น 10 ล้อก็จริง เครื่องยนต์จะเป็น AO5C นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 240 แรงม้า ก็จะเป็นแรงม้าที่ เทียบเท่ากับตัว 6 ล้อเลยนะครับ จะเป็น 6 ล้อหรือ 10 ล้อก็คือแรงม้าเท่ากันนะครับ คันนี้ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแหนบ ด้านหลังเป็นถุงลมนะครับ ถุงลมด้านหลังเนี่ยเราเป็นเพลาเดียวนะสำหรับคันนี้เป็นเพลาเดียวแต่ ยกด้านหลังได้นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราใช้งานหนักๆเนี่ยเราก็วิ่งเป็นแบบว่า 10 ล้อ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้งานไม่หนัก เราก็ยกล้อหลังขึ้น ให้มันวิ่งแค่ 6 ล้อ เรื่องอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ ระบบใช้งานทุกอย่างก็คือใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะ
ลองทดสอบความ
ลองความเร็วนิดนึงนะครับว่าวิ่งได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เกียร์2นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็วกันสักนิดนึงนะครับอ้าวติดสะพานอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะตกใจ เอานะ
การเข้าเกียร์เป็นยังไงบ้าง
การเข้าเกียร์ถือว่า smooth มาก ตอนนี้เกียร์3นะ โอเค เอาแค่พอแค่นี้ก่อน ตอนนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ พอดีว่ามันมีถุงอยู่ในรถนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ คันนี้เราทำมีการปลดความเร็วทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความเร็วก็สามารถวิ่งได้เกิน 100 นะครับ ได้เกิน 100 แต่ตามกฎหมายจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ให้อยู่ในเกณฑ์แบบที่ปกตินั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะใช้งานจริงๆอ่ะมันขับเกินได้มากกว่า 100ไหมได้มากกว่า 100 นะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เรา test เนี่ยมันเกินแน่นอนนะอยู่สักประมาณ 110 นะอยู่ทั้งประมาณ 110 คือถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับสำหรับตัวที่เป็นรถเปล่านะ มันจะเด้ง
เดี๋ยวเรารถยาวแบบนี้จะวงเลี้ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบวงเลี้ยวกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าคันนี้วงเลี้ยวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้มันจะเป็น 10 ล้อนะ 10 ล้อก็จะช่วงยาวนิดนึงนะคัสซีอยู่สักประมาณ 7 เมตร 7 เมตร 7 เมตรกว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยวงเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันก่อนนะว่าตรงนี้มันจะเลี้ยวได้หรือเปล่าวะ ถ้าเอาชัวร์นะ เราเลี้ยวซ้ายไปก่อนดีกว่า เพราะว่าดูจากทรงวงเลี้ยวตรงเนี้ยมันจะแคบนิดนึงสำหรับรถเก๋ง เพราะว่า ตรงเนี้ยรถมันก็จะเยอะเหมือนกันในส่วนของพวกรถเก๋งพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า ไปเลยครับไปเลยไปก่อนนะครับ ไปก่อนได้เลย ดูสิเราจะลองเลี้ยวดูปึ๊บ อ้าว วงเลี้ยวถือว่าได้นะครับ วงเลี้ยวกว้างนะครับคันนี้ถนน2เลน ตีวงเลี้ยวได้แบบสบายๆนะครับ นี่ เดี๋ยวต่อไปนะ เราจะมาลองวิ่ง6ล้อดูแบบยกเพลาท้ายขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวเราจอดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรายิงเพลาท้ายขึ้นให้ดูนะครับ ตอนนี้เรากำลังยิงถุงลมจะยิงเพลาท้ายขึ้นนะครับก็คือตอนนี้เราจะวิ่งเหลือแค่6ล้อแล้วคือคันนี้อย่างที่บอกหน้าเป็นแหนบหลังเป็นถุงลมนะครับถุงลมเป็น10ล้อก็จริงแต่เป็น10ล้อเพลาเดียวและเราทำ modify ทำให้ล้อหลังเนี่ยยกขึ้นได้ยกลอยเลยนะนั่นหมายความว่าเวลาใช้งานจริงนะครับถ้าสมมุติว่าใช้งานหนักๆเนี่ยเราก็วิ่ง10ล้อปกติทั่วไปแล้วก็ปล่อยให้ล้อมันลงไปแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีงาน วิ่งกับรถเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ยิงล้อเนี่ยขึ้นมานี่นะอันนี้เราจะ modify ให้สวิตช์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้จริงๆอะสวิตช์เนี้ยมันจะเป็นสวิตช์ในของตัวรถญี่ปุ่นนั่นแหละ นะแต่เรา modify ใช้อันนี้นะ1 2 3นี่ลมมันยิงปุ๊บทีนี้ก็ทำงานแล้ว6ล้อมีข้อดียังไงบ้างสำหรับถ้าสมมุติว่าเรายกเพลาขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนว่าเราวิ่งเป็น6ล้อปกติทั่วไปเลยนะครับนั่นหมายความว่าการที่วิ่ง6ล้อเนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะฮะแต่แค่พอมันเป็น10ล้อเนี่ยน้ำหนักตัวรถอ่ะมันก็จะบวกขึ้นมาจากตัว6ล้อปกติธรรมดาหน่อยนึงแค่นั้นเองแต่เวลาเราวิ่งเนี่ยพอวิ่ง6ล้อปุ๊บในรอบของไอ้ล้อที่มันหมุนไปเนี่ยมันก็จะทำให้ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยน้อยลงก็ตีง่ายๆอ่ะวิ่ง10ล้อ กับวิ่ง6ล้อ10ล้อก็กินน้ำมันมากกว่าตัว6ล้อ อยู่แล้วนะครับนี่นะหลังจากที่เราเปลี่ยนเกียร์นะ เปลี่ยนเกียร์1 2 3 4 5 6การเปลี่ยนเกียร์นี่คือ smooth มาก นะครับแล้วการออกตัว ก็คือระบบทุกอย่างเนี่ยไม่มีการที่แบบว่ากระชากเลยนะ smooth ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้าคลัตช์เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบเบรกนะครับ ดีมากเดี๋ยวเราเข้าเกียร์นี่ดูนะความ smooth ของมันนี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง นี่ เข้าเกียร์ smooth ดูนะเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ smooth มาก เป็นไงครับพวงมาลัยนิ่มลื่นเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็น เป็นแบบว่าเป็นพวงมาลัย power นะ นั่นหมายความว่าพวงมาลัยจะไม่หนักนะไม่เหมือนรถสมัยก่อนๆนะครับถ้ารถสมัยก่อนไม่มี power อย่างเงี้ยมันก็จะหนักมากๆนะสำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยพอมันเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะอะไรหลายๆอย่างมันก็ใหม่หมดนะไม่ว่าจะเป็นพวกนวัตกรรมอะไรพวกนี้อย่างเช่นพวกอย่างตัวเกียร์อย่างเงี้ยเป็น power shift นู่นนี่นั่นคือทุกอย่างระบบมันลื่นมากนะครับ เลี้ยว ปึ๊บ โอ้โห สบายมากนะครับ ขนาดรถช่วงยาวนะ วงเลี้ยวกว้างขับสบายสุดๆนะ smooth มากๆนะครับ smooth สุดๆนี่ ขับเกียร์6นะเกียร์6ลอง test เบรกค่อยๆเหยียบนิดนึงนะค่อยๆเหยียบนี่เห็นป่ะถ้าคือเบรกมันนิ่มมากนะครับคือไม่ว่าจะระยะใกล้ระยะไกลเนี่ย รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเบรกอะเอาอยู่ทั้งหมดนะเมื่อกี้เราค่อยๆเหยียบนะจากความเร็วสูงๆเนี่ยสักประมาณ100เนี่ยเราค่อยๆเหยียบเบรกเนี่ยคือรถมันค่อยๆหยุดค่อยๆชะลอค่อยๆชะลอนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะลอง เหยียบเบรกสักนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะ test เบรกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้รถวิ่งอยู่ในความเร็วสักประมาณ40นะลองเหยียบเบรกนิดนึงนะปึ๊บ อันนี้เราค่อยๆเหยียบนะครับโอ้โหรถนิ่มมากเรื่องแบบว่าเรื่องระบบเบรกเรื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราลองใช้ความเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าเป็นการเหยียบเบรกใน กระทันหันจะเป็นยังไงนะครับ เราเอาแค่ความเร็วแบบนิดๆหน่อยๆพอนะ20 30ดูนะ1 2 3นี่ได้ยินเสียงอะไรไหม นั่นคือระบบเตือนนะครับถ้าสมมติว่าเราเหยียบเบรกกระชั้นชิดหรือว่ากระทันหันเกินไปเนี่ยมันจะมีระบบเตือนเซ็นเซอร์เนี่ย ฟ้องขึ้นมาเลยนะครับซึ่งเมื่อกี้มันมีเสียงเซ็นเซอร์ขึ้นมาเดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงนะถ้าได้ยินเสียง ถ้าเราเบรกกระทันหันปุ๊บมันจะมีเสียงขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดูนะ1 2 3เห็นไหม นี่ มันจะโชว์เลยนะครับมันจะโชว์บนหน้าจอเลยนะครับระบบทุกอย่างเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะสำหรับญี่ปุ่นก่อนจะปิดคลิปนะครับเมื่อกี้เรายังพูดกันไม่จบนะ ตอนที่ใช้ความเร็วอ่ะแล้วเราเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยถามว่าเรา test ระบบอย่างเงี้ยเรา test กันตอนที่เป็นหัวคัสซีอย่างเงี้ยได้และในความเร็วที่มันไม่ได้มากจนเกินไปเพราะว่าเมื่อกี้ test ในความเร็วอยู่สักประมาณ50นะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถขับอย่างนี้ได้นะเพราะว่าในวันที่มันมีกระบะขึ้นมาในวันที่มันต้องแบกของหนักๆถ้าขับรถแบบนั้นปุ๊บอะโอกาสที่รถจะพลิกอะ มีสูงมากแทบจะ 100% เลยนะโอกาสที่จะพลิกแต่อันนี้เราก็มาลอง test ให้ดูในเรื่องของสมรรถนะ ในการขับขี่นะว่าตัวรถเป็นยังไงใช้ความเร็วเป็นยังไงแล้วก็เวลาหักซ้ายหักขวาในความเร็วที่ช้าและความเร็วที่เร็วเป็นยังไงนะโดยรวมคันนี้ถือว่า perfect นะครับสำหรับ Hino Dominator ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงนะครับในคลิปต่อๆไปถ้ามีรถคันไหนใหม่ๆเข้ามานะอาจจะเป็นตัว Dominator หรือว่า New Profia นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันอีกทีหนึ่งนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ